สวยครับ โอ้โห สวยงามครับผม สวัสดีกันตอนเช้าอีกครั้งนะครับผมวันนี้พริกที่ผมตำจะ ผัดเผ็ดหนูนะครับอันนี้ผมตำเรียบร้อยแล้วครับ สัดส่วนที่ผมใส่ก็ไปดูคลิปเก่าๆผมนะเพราะว่าผมใส่ มีพริกแห้งแล้วก็ หอมกระเทียมคั่วนะครับแล้วก็เครื่องเทศนะครับผม คลิปเก่าๆไปดูขั้นตอนการทำได้นะครับแล้วก็ ส่วนนี้ก็จะเป็นเนื้อหนูนะครับผม เกือบ2 โลนะครับเนี่ย แล้วก็มีใบกะเพราแล้วก็นี่นะครับผม น้ำวิเศษครับเดี๋ยวจะใส่ตอนผัดพริกนะครับผมไปครับเดี๋ยวลุยในกระทะนะครับผม เราผัด จะเป็นน้ำมันนะครับผม นี่เราจะใส่น้ำมันลงไปครับ ประมาณ2 ทัพพีน้ำมัน 2 ทัพพีนะครับพริกก็2 ทัพพีเหมือนกันครับผม จะพอดีเป๊ะนะครับผม นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการผัดพริกนะครับ ใส่หนูครับ ใส่เข้าไปครับน้ำพิเศษครับใส่เข้าไปแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ หอมเริ่มแล้วเนี่ย น้ำพิเศษก็จะมีขายตามร้านโชห่วยทั่วไปนะครับ <laughs> ก่อนผัดก็ สักเป๊กก่อนก็ดีนะครับ อาหารจะอร่อยครับผม <laughs> นี่แล้วก็ผัดพริกนะครับ ไฟมาแบบยังไม่แจ้งดีนะครับยังเช้ามืดมากครับผม <laughs> นี่ประมาณ 5:30ครับเนี่ย หนูใส่ไว้ครับ สับไปตั้งแต่เมื่อคืนครับเนี่ย <laughs> นี่2 โลกว่าครับเนี่ยหนูเนี่ย นะครับ แต่หนูถ้าจะผัดให้อร่อยจริงๆคือว่าต้องย่างปุ๊บแล้วผัดเลยนะครับผมมันจะหอมนะครับ แต่อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ไวๆดีครับ คนคลุกเข้าให้พริกเข้าตัวหนูทั่วถึงนะครับ ก็เรียกว่าพริกไม่แดงแกงไม่อร่อยอะไรประมาณนั้นนะครับผม เนี่ยความอร่อยที่ไร้ขีดจำกัดนะครับ กระทะนี้นี่ส่งตรงถึงระยองนะครับเนี่ย <laughs> ตอนนี้ ผมอยู่ปทุมนะครับแต่กระทะนี้ส่งถึงระยองนะครับเนี่ยกระทะเนี่ย ไม่ต้องไปเปิดไฟแรงมากนะครับผม บางครั้งผมก็จะเปิดไฟแรงนะครับแต่ว่าอันนี้คือว่าหนูเราต้องไล่ หนูเราแช่ตู้เย็นมาเราต้องไล่ความเย็นความชื้นเขาออกก่อนนะครับแล้วเราค่อยเร่งไฟอีกทีนะครับผม ผมนี่ทำแบบค่อนข้างเลยบอกแบบ ละเอียดมากครับผม เราก็ไล่ ความชื้นเขาขึ้นมาก่อนนะครับ เนี่ยคนไปเรื่อยๆนะครับ คลุกเคล้า พยายามคนนะครับทำไมคนเขาติดกระทะนะครับผมเพราะเขาเริ่ม ไล่ความชื้นออกจากตัวเขาแล้วครับ นี่ก็สูตรผ่านขี้เมานะครับ สูตรนี้ เป็นทางด้านนี้ครับผงชูรสครับ แต่ประมาณช้อนชาครึ่ง2ช้อนชานะครับใส่ไปเลยครับ 1ช้อนชาก็จะประมาณนี้ครับช้อนชาที่2ครับ แล้วรสดีครับเหมือนเดิมครับ2ช้อนชาเหมือนกันครับ ช้อนชาที่1ช้อนที่2ก็ประมาณนี้ครับ จะสังเกตนะครับผมจะไม่แตะน้ำตาลเลยนะครับผม น้ำตาลซอสพวกอะไรพวกนี้ครับ ถ้าใส่น้ำตาลไปนี่หรือซอสไปนี่ครับไม่ได้กลิ่นรสชาติหนูแน่นอนครับผม อันนี้ผัดกะเพราหนูนะไม่ใช่ผัดกะเพราหมูนะจะมาใส่ต้องใส่ซอสนะครับผม แต่แล้วแต่ครับบางคนชอบใส่ก็ใส่ได้ครับถ้าอยากจะกินก็ แต่ สำหรับผมนี่ก็ผู้ลิ้มลองมาพอสมควรครับสำหรับอาหารป่านี่ก็ รู้สึกว่าอะไรที่มันโดนซอสไปหรือว่าโดนน้ำตาลไปนี่มันเสียเนื้อเขาจริงครับ นะครับ การปรุงของผม เกลือในตำนานนี่ผมใส่ไปในตอนตำพริกกันครับ ตอนที่ตำพริกนี่ผมใส่เกลือไปแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าแห้งอย่างนี้เราใส่เกลือไม่ได้นะครับผม ใส่ได้ก็เป็นเกลือป่นอะไรเนี่ยครับใส่ได้อยู่ ปลาครับใส่ไปหน่อย ความอร่อยที่ไร้ขีดจำกัดครับต้องใส่กะเพรานะครับผม กะเพรานี่ล้างน้ำมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับแล้วก็ทิ้งให้ใบเขาแห้งนะครับ ใส่เยอะๆครับกะเพรา จะใส่อีกทีนะครับอันนี้ตักคนก่อน กะเพราไม่ค่อยหอมนะครับผม นี่หากะเพราหอมๆยากครับกะเพราในป่าก็ไปเอาไม่ได้นะครับต้นใบเล็กครับมันฝนตกครับเปียกแฉะ นี่เป็นกะเพราของ ตลาดไว้ก่อนนะกัน ครับผม จะล้นกระทะแล้ว ก็ฝากติดตามกันเลยนะครับช่องเล็กๆบานๆนะครับสำหรับพรานไนท์คนเดินป่านะครับทำอาหารหาเอง ทำกินเองนะครับ <laughs> นี่นะครับ ตัดต่อเองนะครับ จะอาจจะภาพอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม แต่จะพยายามอธิบายให้เข้าใจมากที่สุดครับ เนี่ยการตำพริกไปดูคลิปเก่าๆผมได้ครับเดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมจะตำให้ดูแบบละเอียดยิบเลยครับพริก การตำพริกนี่นานกว่าผัดอีกนะครับเนี่ย <laughs> การเตรียมของนะครับการผัดพริกกับอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับผัดกะเพราหนูครับ สับในละเอียดยิบพรานไนท์คนเดินป่าครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับช่องเล็กๆบ้านนอกนะครับถ่ายทำเองนะครับสับสวยมากไม่สวยมากก็ขออภัยนะครับผม เรียบร้อยนะครับสำหรับ นี่ครับ ผัดเผ็ดหนูนาครับ นี่ใส่ถุงนะครับอันนี้แพ็กเกจนี้ส่งถึงระยองเลยนะครับผม <laughs> ก็ไปแล้วครับลำลากันเลยครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอ